เธอชื่อคลิปเราชื่ออะไรดี
ชื่ออะไรอ่ะ
อยากตั้งชื่อว่าเป็นแบบเป็นชื่อซีรีส์หนึ่งแต่ EP 1จะเป็นตอนนี้
เช่น
A Day in Somewhere EP 1แก่งกระจาน
ตอน
สรุปแล้วเราชื่อคลิปว่าอะไร
A Day in Somewhere ตอน แล้วเดี๋ยวเราก็จะซูมเอานะคะทุกคน อุ้ยหนึ่ง
สอง
สองสาม
แก่งกระจานมาหานะเธอ เอาไหมเราชื่อว่าอะไรนะ
เรามีชื่อบล็อกว่า A Day in Somewhere ตอนแก่งกระจานมาหานะเธอ เป็นโดนเป็นโดนเป็นโดน
เออ ได้แล้ว
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานใหญ่ที่สุดในสยาม
โอเค ต้องคัดไหม คัด
อโย
ฮัลโหล
วันนี้เราใส่ชุดคู่กันอีกแล้วนะคะ จะเห็นเราไหมเนี่ย แล้วก็นี่ของเต็มรถไปหมดเลย
เห็น ใช่
เราจะไปไหนกันนะคะ
ไปอุทยานแก่งกระจานอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี ครับผม เดี๋ยวจะถ่ายเป็น วิดีโอฟิล์มมาให้ดูว่าสภาพแวดล้อมเป็นยังไง
ค่ะ
แก่งกระจานแล้วก็
ใช่
การเดินทางเป็นอย่างไรบ้าง
เราจะมีน้องหมาตัวนี้เป็นเพื่อน go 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 แล้วเราจะถ่าย Pre-wedding เป็นรูป
เมียน้อยเพื่อน
Pre-wedding เผื่อใครอยากถ่าย Pre-wedding แบบธรรมชาติ
ใช่แบบเก็บไว้
แค่นี้แหละ เมื่อย ไม่ใช่อะไรนะฉันเมื่อย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวขับรถไปก่อนแล้วเดี๋ยวคอยดูว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนอย่างไรบ้างคิดว่าเดี๋ยวอาจจะไปแวะคาเฟ่เป็นร้านกาแฟอะไรอย่างนี้ก่อน
ได้เมื่อยไม่ไหว นี่เรามาถึงแล้ว มีรถอยู่สองสามคันนะ แต่ว่า บรรยากาศดีมากนะคะเพราะว่านักแสดงบอกให้ไปเข้าคิว
ถึงแล้ว
เย้ ถึงแล้วค่ะ พี่เดินมา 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 แต่ว่าฉากพี่ก็คือไม่มีอะไรมีแต่รถ ไม่เห็น ไม่รู้ว่าเห็นอะไรไหมเพราะไม่เห็นหน้าตัวเอง
<laughs> ไป
ไป อันนี้คือของจริงเราอยู่ที่ ต้นไม้พยาคาเฟ่ค่ะ ลมเย็นบรรยากาศดีมาก
เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
ไปกางเต็นท์
ไปกางเต็นท์ใช่ไหม
ไปกางเต็นท์ที่แก่งกระจานเราอยู่ตรงนู้นนะคะ
ที่
ตามกล้องเราตามเราไปนะคะ อยู่ตรงนู้น ตรงนู้นเลย
เอ๊ะถึงแล้ว
คนมันงงอยู่นะ แต่ว่าต้องศึกษา จึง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  ถึงแล้ว ขับรถมาจากเมื่อกี้แค่แป๊บเดียวเองอะ
มา เออถึงแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อ่านเองเลยค่ะ
อ่านเอง
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานใหญ่ที่สุดในสยาม
ไปกางเต็นท์ตรงไหน
ใช่ไม่ยังไม่รู้
นู่นเนี่ยตรงไหน นู่นน่ะ
มีสะพานแขวนอยู่แถวแถวโน้นค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะกางเต็นท์ตรงไหน
ไปกันเถอะ เอามือปิดได้หน่อย
I got a letter this morning, boy. Hey, hey, honey. I got a letter this morning, boy. Hey, hey, honey. I got a letter this morning, gonna see you when the sun goes down. I couldn't read it for crying, boy. Hey, hey, honey. I couldn't read it for crying, boy.
เธอ
อ๋อมา
Hey, hey, honey. I couldn't read it for crying. Gonna see you when the sun goes down. I got a gal in Georgia, boy. Hey, hey, honey. I got a gal in Georgia, boy. Hey, hey, honey. I Got a gal in Georgia, I'm gonna
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วจริงๆ นี่คือเรียวๆนะ คือเหนื่อย
เหนื่อยมาก
เห็นวิว
เสร็จแล้วทุกคน
เห็นวิวธรรมชาติกันช่วย
นี่คือเต็นท์ของเรา
นี่เราอัดที่อยู่
อ๋อ อ๋อเราอัดอันนี้อยู่เหรอ นี่ไง เราจะแบบ เป็นเบื้องหลัง
มีสองมีกล้องนี้กับกล้องนี้ ตอนนี้ตากแดดอยู่
ชิลมากบรรยากาศ
Represent represent
She's a long, tall, yellow gal. Hey,
นี่คน
สภาพไม่ไหวแล้ว แต่ว่าสวยมากเลยค่ะทุกคน
She's a long, tall, yellow gal. See you when the sun goes down. She shakes like jelly boy. Hey, hey, honey. Well.
ความลิงจ๋อของพี่เขา
ตามมาเร็ว
Well, she shakes like jelly boy. See you when the sun goes
โอ้สวยมาก
สวยไหม
สวยค่ะ
เป็นไงครับ รู้สึกไง
ฟินมากเลยค่ะ
มีความยึกยักนิดหนึ่ง
<laughs> มีความลึก
ตรงนี้ ใช่
เพราะว่าเราอยู่บนสะพานที่ไม่มีอะไรอยู่ข้างล่างเลย
ใช่ เธอจะยังถ่ายตามโปรเจกต์เดิมไหม โอเคครับ
Goes down.
เป็นไงครับวันนี้
<laughs> เหนื่อยมากแต่ว่าคุ้มมากเลย จริงๆ
ใช่
ดูวิวดูอะไรดิคุ้มมาก เดี๋ยวคิดว่าคืนนี้ก็น่าจะฟินกว่านี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเสียงดังนิดนึงนะคะ มีเรืออยู่แถวนี้
ฮะ <laughs> เสียงดังนิดหนึ่งโอเคครับ เดี๋ยวชมวิวไปก่อนแล้วกันนะ ได้แบบ
<laughs> วิวสวยมากค่ะ
วิวสวยมาก enjoy nature ไป เดี๋ยวขอเป็นสัก10 ถึง 15 วินาทีในการที่จะ enjoy ก็เป็นคลิปธรรมชาติแล้วกัน
โอเค
จะได้คนฉีโอเคครับบ๊ายบายงั้นนะ
ได้
เจอพรุ่งนี้ ไหนครับ เป็นไง enjoy วิว ไหนดูวิวดูวิว
สวยมากเลย สวยมากจริงๆ
ครับ
สวยมากจริงๆคุ้มค่ากับการกางเต็นท์และ flysheet ที่ยากมาก จริง
อืม
เป็นวิดีโอเหรอ
ใช่ นี่ใส่อะไรเอ่ย
ใส่เวลค่ะ เรามี mission ว่าเราจะถ่าย Pre-wedding ทุกที่ที่เราไปแล้วก็เราชอบจนกว่าเราจะได้แต่งงานกันจริงๆนะคะ
โอ้ ครับ
ซึ่งเราจะได้แต่งงานกันจริงๆเมื่อไหร่เหรอ
โอ้ให้พ่อแม่พร้อม
I'll keep running till I can't no more.
You'll always be the one I wanna
Happy ไหมครับ
ที่สุด
อืม
You'll always steal my breath away. Yeah. You'll always be my heart, my life.
รูปนี้มากเลย
หรอ
ใช่
แต่เราชอบเธอในนี้มากเลยนะ
อืม
ดูในกล้องเราเนาะ
<chuckles>
น่ารักอะ เราจะไปไหนกันต่อคะที่รัก
รับประทานอาหาร
รับประทานอาหารวันนี้สิ่งที่เราจะกินก็คือ
ต้มชาบูหมู
ฮะ
ต้มชาบูหมูอยู่ที่เต็นท์
โดยคนอนะแต่เรา
นั่นแหละ
ต้มชาบูที่ไม่มีน้ำชาบูนะคะทุกคน
ต้ม ต้ม ต้มน้ำคนอชาบู
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย
นี่นะครับคุณแม่คุณพ่อทำเองนะครับ
อร่อยมากเลย
<chuckles>
ถามว่าพรุ่งนี้ท้องเสียไหมไม่รู้นะคะ
อร่อยเหรอ
ไม่ตายอยู่รอด
อยู่รอดแน่นอน
ถึงอิน3 วันกลับบ้านได้
<chuckles>
เห็นไหม
เดินป่าหนุกๆได้แล้วอย่างนี้ อ่านทางไกลอี <chuckles>
มีคนดูแลอยู่ค่ะไม่ต้องเป็นห่วง
ครับนี่มีน้องข้างหลังดูแลอยู่เนี่ย
ดูดิเอ็นดู อุ๊ย เอ็นดูอ่ะ
ไข่เจียวไหม
เอาเลย